อ่าสวัสดีครับ พบกับพวกเรา TCG Nexus นะครับอ่าวันนี้เราจะกลับมารีวิว Open Booster และ ที ดี นะครับ ซีรีส์ Lycoris Recoil จากเกม Card Rebirth for you นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะแกะจาก ที ดี ก่อนนะครับอ่า Lycoris Recoil นี้ก็เป็นการ์ตูนที่โหมาแรงมากในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คุณภาพนะครับ งานภาพหลังจากอ่าขนาด
ถูกใจฮิเดโอะ
อาป่าฮิเดโอะโคจิมะครับยังอวยไม่พักนะครับโอเคครับ
โต
สนุกจริงครับเรื่องนี้ใครยังไม่เคยดูแล้วก็แนะนำมาไปดูนะฮะ
แนะนำ
นี่ครับเราแกะก่อนนะครับ
บล็อก คล้ายๆบล็อกขนมเลยนะครับเหมือนขนมไทยอันหนึ่งที่เป็นรูปดอกไม้อ่ะพี่นึกออกไหม
ครับ ใช่ครับก็จริงๆไม่เอาสิคุณลงไม่เอาชื่อเขาคุณ เออ
ขอโทษครับ
ค่อนข้างหิวนะ ครับก็เหมือนกล่องขนมอย่างที่เขาว่าจริงๆนะพวกอะไรสักอย่างนะขนมแกะง่ายนะดูแกะง่าย
ใช่ครับ ขอเปิดข้างหน้าด้วย
open ตรงนี้นะเปิดตรงนี้
เอ๊ะโคลอนหรือเปล่านะ
อุ้ยโห ผมชอบมากเลยแพ็กเกจของ Rebirth for you นะน่ารักดีนะ เอาแบบเข้าถึงง่ายนะเล่นง่ายด้วยฮะเอาจริงผมกล้าพูดว่าให้เราสอนนะครับ วันเดียวคุณเล่นเป็นเลยเผลอๆงานต่อไปแชมป์เลยนะ
เยอะไปครับพี่วันหนึ่งผมให้ผมให้สิบห้านาทีก็พอแล้วพี่
อ๋อสิบห้านาทีเองเหรอครับเกมนี้ ครับผมอ่าก็จะมีตัว เล็กนะครับขนมก็สามารถเก็บไว้ใส่ได้นะฮะ อ่านี่ ที ดี นะครับ
ประหยัดค่าเด็กเลย
การ์ด ทีดีจะเป็น Exclusive Card นะส่วนมากส่วนมากจะเป็นการ์ดที่มีเฉพาะ ที ดี นะ อ่า โอเคครับก็อันนี้เป็น blocker นะที่มีสองชื่อนะฮะ อ่าเป็นตัวหลบกระสุนนะให้มาสองใบนะใครเอาได้สี่ก็ต้องเปิดเพิ่มนะ อ่า spark เอ้ cancel อ่า cancel มีใบเดียวนะแสดงว่าได้ฟอยล์นะฮะ อ่า stand partner นะให้สองใบ ฉากอย่างเท่เลยนะผมชอบมากเลยเท่
ตั้งแต่ตอนแรกเลย
จริงครับ การดูจอห์นวิกกับพวกหนัง Die Hard จะทำให้เราเป็นขนาดนี้ได้นะ อุ้ยเห็นฟอยล์แวบๆนะอ่า ที ดี กล่องหนึ่งจะให้ฟอยล์สามใบนะ โอ้ยน่ารักอะฮิว
อ่ะ
อ่า
อ๋อใบเดียวกัน
อ่าแล้วนี่ใบที่ผมบอกนะแบบก็คือใบนี้นะแคนเซิลบัตรยิงนะ Rebirth หนึ่งใบอ่า
อ่าได้ทาคินะกล่องนี้
เป็นทักษิณนะ อ่า นี่ครับแล้วก็สองใบนะครับ รูปเยอะจัง โอเคครับนี่จบทีดีนะฮะ นี่ครับก็ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมหาซื้อได้ตามราคา official นะครับ โอเคครับต่อไปเป็น booster ครับ ก็ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับแล้วก็หนึ่ง carton มีสามสิบสองกล่องนะฮะโอเคครับเราจะแกะ อ่าเสียซีลกัน กล่องทำมาสวยนะฮะ
กล่องเล็กกระทัดรัดน่ารัก
มีสองคน นี่ก็เหมือนเหมือนขนมตัวหนึ่งนะฮะ
ป๊อกกี้เปล่าพี่
นั่นสิ
หิวอีกแล้วอ่ะ
ไม่เอานะไม่เอาไม่โฆษณาเนี่ย อ้าวโอ้รูปคู่อ้าวนี่รูปคู่เลยครับ เป็น partner แถมนะรูปคู่ ครับก็ เก็บซองนะ อ่าฉีฮะ อ่าคุณป่องนะตัวตัวร้ายนะ เป็น blocker เป็น blocker ที่มี skill นะฮะวันนี้ โอ้โหมีคุรุมิเป็น double R นะครับ อ๋อนึกจะไม่มีซะแล้ว
ฮะ double R เลยเหรอ
เป็น double R เลยครับ พีซ
Peace double R บล็อกรูกี่ใบนะครับพี่
ไม่อ่าสุ่มครับ ไม่ค่อยชัวร์มันมันมีแบบ มันไม่เท่ากันแต่ละบล็อกอะ
โอ้
ครับ
คุณลุง
วันนี้มันตอนจบเลยนะ น่ารัก
เฮ้ย
แต่ไม่ได้นะ
double R สองแล้ว โอเค
อาเจหัวหน้าแกะไลคอริสนะฮะ ดับเบิลอาร์ครับ ฟอยครับผม
เฮ้ย
ฟอยสี่ นี่ก็ฉากเอโร่ฮะฉาก
ที่ อ๋อแซ่
ฟังเสียงของหัวใจ คุณมีอีกแล้วรู้สึกบอกนี้คุณมีเยอะจัง อาเจอาเจเจโต อุ้ยแต่มันอาฟอยครับเป็นทาคินะ
art สวยด้วยนะ น่ารัก
ไม่หมด
เออ
โอ้ยบอลนี้เป็นทาคินะเต็มเลย
เออ
ขวัญใจสาวเยี่ยมครับ
หรือเราจะได้ ลายเซ็นทาคินะกันนะ
เราจะน่าจะออกยากนะการนี้ เจโตอยู่บ้านนะฮะ หล่อจริง อ่ะฟอยแล้วโอ้ฟอยมาเร็วจัง
ไอ้นี่มัน อ๋อ
เฮ้ย มันคนละใบกันนะแต่ต่อกัน
แต่มันคือ
ซีนต่อกัน
เออฉากนั้นแหละ
เหมือนจะได้ เอ็ม วี พี นะฮะตรงนี้
spoil ไปละ เฮ้ย
พี พี โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยผมพูดไปแม่นเลยไหมเนี่ย
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้โหดอยู่นะแพงอยู่นะเป็น คาตันหนึ่งสองคาตันน่าจะได้ไปหนึ่งนะ เอ็ม วี พีไม่ใช่ทาคินะนะ
อ้าวทาคินะรักเราฮะ อ้าวรอดรอดยิ่งกว่ารอดครับ
รอดแล้วครับพวกนี้ ที่ไม่มาครับที่สโตนะครับโอ้โหหกห้าแปด โชว์เลยเส้นหน่อย
มันจะชัดอีกทีครับ
ออกยากนะครับ
โอ้ยากมาก
เอาฟอยล์ไม่ฟอยล์ได้สี่ด้วย ไม่เป็นไรนะเหลือหนึ่งใบนะ อ่าที่เป็นไงครับ โอ้โหรูปสวย
เหมือนวาดใหม่ครับ
เออนั่นดิ
ก็อาร์นี้ไม่เปลี่ยน
อ๋อนี่คู่กันเลยนะครับเป็นคอมโบนะครับ
อ๋อ
ครับ
เหมือนเหมือนวาดใหม่นะ ดูสวย มากเลยอะ หมดแล้วนะคลิปนาพี่
ใช่ไหมตอนนี้จะได้สองถึงสามครับ อาจจะเป็นอาครับ
โอเค
อ่าหนึ่งบล็อกนะครับ ก็จะได้ double R หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบนะครับ triple R สองใบ แล้วก็จะเป็นฟอยล์อันนี้ฟอยล์สุ่มระหว่างสามถึงสี่ครับอันนี้ก็เป็นใบที่แถมพิเศษขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวลายเซ็นนะครับ โอเคครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราจบการรีวิวเป็นเท่านี้นะครับ อ่าสำหรับ สินค้านะถ้ายังมีอ่าให้ซื้อก็สามารถสั่งจองได้ครับ จากจากเพจ TCG Nexus นะครับผม โอเค งั้นพวกเราจบการรีวิวเท่านี้ครับ ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ